โอเค เดี๋ยวนอกเรื่องหน่อยวันนี้ ก็คือสำหรับลูกศิษย์ไม่ว่าวัยรุ่นหรือรุ่นอายุกลางๆ คือผมน่ะจะทำช่องใหม่นะฮะ คือบอกไปเลยว่า จะทำช่องเกี่ยวกับ การเล่าเรื่องผีการ์ตูนผีแอนิเมชันมีบทพากย์บทอะไรแล้วก็ซีรีส์พระพุทธเจ้าในช่องสะท้อนธรรมของพระพุทธเจ้านะช่องที่ให้ลูกสาวลงทำอยู่ตอนนี้มีอยู่5 คลิปมั้งก็จะทำเกี่ยวกับซีรีส์ประวัติพระพุทธเจ้าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็ทำเป็นเรื่องที่แบบคนที่พระพุทธเจ้าไปโปรดสาวกแต่ละคนเป็น EP พิเศษอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับตำนานผีนี่แหละเรื่องจริงที่เกิดในประเทศไทยนะครับ ก็ชื่อช่องว่าตั้งช่องไว้แล้วแหละว่าหลอนตอน 2 ทุ่มนะแล้วก็ถ้าลูกศิษย์คนใดมีความสามารถเรียนจบเกี่ยวกับไอทีหรือเก่งพวกนี้อาจารย์อยากให้คนมาอยากถ้าจะมาให้อาจารย์ ช่วยอาจารย์ตัดต่อคลิปสร้างตัวการ์ตูนหรือตัดต่อคลิปเก่งๆทำซาวทำอะไรอ่ะคือเก่งเรื่องพวกนี้มีไหมเดี๋ยวอาจารย์สอนธรรมะสอนธรรมะไปด้วยเวลาว่างจะชี้ให้เห็นว่าลงอะไรจะชี้ให้เกิดสติสมาธิยังไงนะครับมาช่วยอาจารย์ตรงนี้นะเพราะว่าอาจารย์ต้องการสร้างช่องขึ้นมาแล้วมีให้มีผู้ติดตามครับชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะครับก็จะทำช่องให้ลูกสาวแล้วก็ส่วนตัวเองก็อาจจะไปในอนาคตก็อาจจะไปถ่ายทำช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้แล้วก็ลูกสาวกำลังฝึกอยู่ฝึกสร้างตัวการ์ตูนมันช้ามันยังไม่เป็นไงแล้วก็ส่วนตัดต่ออะไรก็น่าจะได้ง่ายอยู่นะครับโอเคฝากไว้แค่นี้ถ้าใครเก่งเรื่องพวกนี้มาช่วยอาจารย์แล้วอาจารย์จะสอนธรรมะเธอนะครับฟรีนะติวเข้มก็ช่วยอาจารย์ทำช่องตรงนี้นะครับโอเคนะครับงั้นคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้เนี่ยเราซื้ออุปกรณ์มา เพราะว่า จะได้ทำช่องเพื่อ สัมมาอาชีพนะฮะ ก็โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีครับ